สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่ารถของผมนะครับมีอาการไฟเลี้ยวติดแช่ค้างไม่ยอมกระพริบนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับดังนั้นนะครับในมุมมองของเพื่อนๆช่างหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะแค่ไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่เยอะกว่านั้นนะครับมีบางอย่างที่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับหรือว่า ไอ้ที่ผมจะพูดไปนั้นนะครับหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับก็เอาคงไม่ว่ากันนะจะอธิบายจะเล่าให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับได้รู้กันนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับประมาณสองปีที่ผ่านมาผมได้ทำคลิปของรถคาวาซากิรีโอคันหนึ่งไปนะครับ รถคาวาซากิรีโอคันนั้นนะครับมีอาการไฟเลี้ยวข้างหนึ่งกระพริบเป็นปกติ นะครับอีกข้างหนึ่งไม่ยอมกระพริบเลยนะครับทั้งๆที่นะครับหลอดไฟผมก็เปลี่ยนใหม่นะรีเลย์ก็ลองแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็ดีแต่ว่ามันมีอยู่ข้างหนึ่งนะครับมันไม่ยอมกระพริบเลยนะครับเคสนั้นได้ทำคลิปไปนะครับกว่าจะหาต้นตอหาสาเหตุเจอนะครับหาจนตาปีนหมดแล้วพี่น้องนะครับกว่าจะหาเจอนะครับพอหาเจอแล้วโอ้ย นะครับเราไม่น่าเลยเราพลาดแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ เพื่อนๆนะครับอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยเจอนะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับกรณีที่ไฟเลี้ยวนะครับมันไม่ยอมกระพริบนะครับไฟเลี้ยวมันไม่ยอมกระพริบ อ่าเราอาจจะพุ่งเป้าไปที่นะครับ รีเลย์นะครับเป็นอันดับแรกนะครับ รีเลย์เสียนะครับจะทำให้ไฟเลี้ยวของเรานะครับไม่กระพริบเลยนะครับหรือว่าบางตัวรีเลย์มันเสียมันก็กระพริบช้าเช่นเดียวกันนะครับอ่าพุ่งเป้าไปเลยนะครับสำหรับรถที่ว่าไฟเลี้ยวไม่กระพริบรีเลย์อยู่ตรงไหนนะครับในรถตระกูลเวฟ นะครับทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่บริเวณ ใต้เรือนไม้นะครับส่วนของยามาฮ่านี่อยู่ทั่วที่ทั่วแดนนะครับ <laughs> บางรุ่นนะครับอยู่บริเวณ อ่าใต้ยูบ็อกนะครับใต้อ่าด้านนอกนะใต้เบาะด้านนอกใต้ยูบ็อกนั่นแหละใต้ถังน้ำมันนั่นแหละนะครับอ่ามันก็แล้วแต่รุ่นรถเราต้องหาให้เจอว่ารีเลย์อยู่ตรงไหนถ้าไฟเลี้ยวไม่กระพริบนะครับถ้ามันไม่กระพริบทั้งสองข้างเลยล่ะนะครับถ้ามันติดแช่ค้าง ให้ไปที่รีเลย์กันก่อนเลยนะครับแต่ที่แน่ๆแบตเตอรี่ของท่านจะต้องดีนะครับไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ไม่ดีแล้วไปบอกว่าไฟเลี้ยวติดแช่ค้างก็ไม่ได้นะเออนะครับการที่เราจะฟันธงรถนะครับระบบไฟของเราต้องดีนะครับแบตเตอรี่ต้องดีนะครับถ้าแบตดีไปที่รีเลย์เลยอันดับแรกนะครับ อันดับต่อมานะครับอันดับต่อมา ปัญหาที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับของคาวาซากิรีโอนะครับที่คาวาซากิรีโอไฟเลี้ยว กระพริบข้างเดียวนะครับที่ทำคลิปไปนะครับในเคสนั้นนะครับในเคสนั้นหลอดไฟเนี่ยนะครับก็เป็นหลอดไฟปกติที่นะครับแกะออกมาจากกล่องใหม่เลยนะครับแกะออกมาจากกล่องเลยนะ ของใหม่นะครับทั้งหมดนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกันเป็นขนาดหลอดเท่ากัน นะครับยี่ห้อเดียวกันขนาดหลอดเท่ากันแต่ว่านะครับเอาไปใส่แล้วนะครับไฟมันไม่ยอมกระพริบ นะครับอ้าวแล้วทีนี้หลอดไฟก็แกะออกมาจากกล่องเดียวกันยี่ห้อเดียวกันขนาดหลอดก็เท่ากัน ไงล่ะทีนี้ไปต่อยังไงล่ะนะครับ บังเอิญนะครับคิดไปคิดมานะครับยางอ้อมรถอยู่วนอยู่สามรอบสี่รอบจนเวียนหัวบุหรี่พี่น้องมางรถเขาเบิดคันนะครับหาสาเหตุไม่เจอ นะครับเออเพราะว่ามันเป็นหลอดไฟเลี้ยวใหม่ไงรีเลย์ก็ test แล้วแบตเตอรี่ก็ใหม่แล้วนะครับไฟมันไม่ยอมกระพริบนะครับแต่สาเหตุที่นะครับผมได้เจอวันนั้นนะครับผมถอดหลอดไฟนะครับถอดหลอดไฟฝั่งที่ไม่กระพริบนะครับฝั่งซ้ายของตัวรถวันนั้นนะฝั่งซ้ายมันไม่กระพริบฝั่งขวามันกระพริบนะฝั่งซ้ายมันติดแค่ค้างนะครับผมก็เลยถอดเอาหลอดไฟข้างซ้ายนะครับหลอดหนึ่งนะครับหลอดไฟท้ายนะครับเอาไปสลับกับข้างขวา นะครับเอาหลอดไฟเลี้ยวนี่แหละนะครับถอดสลับกันกับข้างขวาพอถอด เอาข้างขวามาใส่ซ้ายมันดันกระพริบแล้วทีนี้นะครับพอไฟมันกระพริบขึ้นมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวไปขวาขวากลับไม่กระพริบแล้วทีนี้นะครับอ่าก็ฟันธงได้ว่าไอ้หลอดไฟหลอดนั้นนะครับ มันน่าจะมีปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ตรงไหน นะครับทั้งทั้งที่หลอดก็มีขนาดเท่ากัน กล่องก็กล่องเดียวกันแกะออกมานะพี่น้องนะครับ ทีนี้นะครับผมก็หาสาเหตุไม่เจอนั่งคิดไปคิดมาก็เลยลองเอามิเตอร์มาวัดค่าโอห์มดู นะครับมาวัดค่าโอห์มของหลอดไฟดูทีนี้ คำตอบที่ได้มาก็คือหลอดไฟขนาดมันเท่ากันก็จริงแต่ว่าค่าโอห์มมันไม่เท่ากัน นะครับนั่นหมายความว่านะครับมีหลอดไฟตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยค่าโอห์มมันสูงนะครับค่าโอห์มสูงมันน่าจะวัตต์สูงกว่านะครับเดาเบิงพี่น้องนะครับคิดว่าวัตต์มันสูงกว่าแหละนะครับ อ่าค่าโอห์มมันสูงกว่านะครับทั้งทั้งที่หลอดเท่ากันแกะออกมาจากกล่องเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน นะครับ อ่านั่นหมายความว่าในกระบวนการการผลิตหลอดไฟนั้นนะครับเขาอาจจะใส่ไส้มาผิดนะครับไส้ที่เป็นเส้นที่อยู่ข้างในนี่แหละที่อยู่ข้างในหลอดไฟนะ อาจจะใส่เป็นเส้นใหญ่มานะครับความต้านทานมันก็เลยเยอะกว่านะครับทำให้มันกินไฟเยอะกว่านั่นเองนะครับวัตต์มันก็เลยสูงกว่านะ อ่านะครับนี่ก็คือคำตอบที่ผมได้มากับสิ่งที่ผมได้เจอมานะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อ่า ไฟเลี้ยวของเราเนี่ยถ้าหลอดมันไม่ถ้าวัตต์มันไม่เท่ากันเนี่ยหรือว่าหลอดใดหลอดหนึ่งมันขาดไฟมันจะไม่กระพริบนะครับเพื่อนๆไฟมันจะติดแค่ค้างนะบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าหลอดวัตต์ไม่เท่ากันไฟมันจะไม่กระพริบ นะครับ ถ้าหลอดไม่เท่ากันไฟไม่กระพริบในกรณีที่เป็นรีเลย์เดิม standard ติดรถ นะครับ แล้วก็ถ้าหลอดไฟหลอดใดหลอดหนึ่งขาดมันก็จะติดแค่ค้างนะครับอ่าอันนี้รู้ไว้เลยนะบอกไว้เลยนะทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงรีเลย์ตัวนี้กันนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเขาเรียกว่ารีเลย์แต่งนะครับรีเลย์แต่งพวกนี้นะครับเราจะเอามาใช้กับรถที่นะครับหนึ่งละวัตต์ของหลอดไฟไม่เท่ากันเช่นนะครับรถบางคันนะครับไปใส่ไฟเลี้ยวหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวหลังเดิมแบบนี้นะครับวัตต์ไม่เท่ากันมันจะไม่กระพริบนะครับพอวัตต์ไม่กระพริบอ่าพอหลอดไฟไม่กระพริบเราก็ต้องใช้รีเลย์ลักษณะแบบนี้ นะครับรีเลย์ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ถ้ารีเลย์เดิมนะครับอันดำๆเนี่ยรีเลย์เดิมมันจะไม่มีมันจะไม่มีจุดให้เราทำการปรับแต่งความเร็วของการกระพริบนะแต่ตัวนี้มันจะมีจุดปรับแต่งความเร็วของการกระพริบไฟเห็นไหม นะครับตัวนี้นะครับไอตัวสีส้มเนี่ยนะครับที่มีตัวปรับ ความเร็วของการกระพริบไฟเนี่ย นะครับไม่ว่าหลอดไฟของท่านนะครับวัตต์จะสูงวัตต์จะต่ำวัตต์จะเท่ากันไหมเพื่อนๆจะเพิ่มหลอดไฟเลี้ยวเข้าไปอีกสำหรับรถติดพ่วงข้าง นะครับถ้าเราใช้รีเลย์ตัวนี้มันจะกระพริบให้เรานะครับมันจะกระพริบให้เรานี่ก็คือข้อดีของมันนะทีนี้นะครับผมก็จะประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่า test ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะนะครับ test ให้ดูก่อนนะครับว่า รีเลย์ standard กับรีเลย์แต่งนะครับมันต่างกันอย่างไรนะครับอ่านะครับ อันนี้รีเลย์ รีเลย์ standard ติดรถนะครับรีเลย์ standard ติดรถเรามาดูนะครับว่าไฟมันกระพริบ ประมาณนี้นะครับ อ่าไฟจะกระพริบอยู่ประมาณแปดสิบครั้ง นะครับแปดสิบครั้งขึ้นไปต่อนาทีนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับทีนี้นะครับถ้าใช้รีเลย์เดิมนะครับถ้าใช้รีเลย์เดิมแล้ววัตต์ไม่เท่ากันล่ะ นะครับถ้าใช้รีเลย์เดิมแล้ววัตต์ไม่เท่ากันนะครับผลมันจะเป็นอย่างไรอันนี้หลอดเล็กนะหลอดเล็กกับหลอดใหญ่นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดูไม่ออกนะครับ หลอดเล็กกับหลอดใหญ่นะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่นี่นี่นะครับ หลอดเล็กกับหลอดใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับมันจะไม่กระพริบถ้าวัตต์ของเราไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆถ้าวัตต์ของเราไม่เท่ากันเนี่ยมันจะไม่กระพริบเลยนะครับ เนี่ยนะครับมันไม่กระพริบ นะครับมันจะไม่กระพริบเลยถ้าวัตต์ไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นรีเลย์เดิมทีนี้เราจะไปที่รีเลย์แต่งนะครับ เราจะไปที่รีเลย์แต่งนะอันนี้รีเลย์แต่งนะครับทุกท่าน รีเลย์แต่ง ถ้าเราเสียบผิดพังทันทีเด้อ นะครับ ดูให้ดีสองขาตัวนี้ขาไหนไฟเข้าขาไหนไฟออกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับต่อให้วัตต์ไม่เท่ากันนะครับต่อให้วัตต์ไม่เท่ากันถ้าเราใช้รีเลย์แต่งมันก็จะกระพริบให้นะครับทีนี้นะครับรีเลย์แต่งข้อดีของมันอยู่ตรงนี้นะครับดูดีๆนะตอนนี้มันกระพริบอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการปรับสกรูจูนตรงนี้นะครับอ่าเนี่ย เร็วเห็นไหมมันจะเร็วขึ้นนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีขึ้นไปนะครับอ่าหรือผมจะปรับลงมาเรื่อยๆปรับลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเอาตามใจชอบของเราเลยนะครับ นี่นะครับ เอาช้าแค่ไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับเราก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเราอยากได้กระพริบแบบไหนเราปรับได้เลยนะครับสำหรับรีเลย์แต่งนะครับ นี่นะครับ นี่แหละนะครับก็คือนะครับหลักการทำงานของไฟเลี้ยวนะครับถ้าไฟเลี้ยวไม่กระพริบอันดับแรกแบตเตอรี่ต้องดีก่อนถ้าแบตเตอรี่ดีเรามากันที่รีเลย์นะครับพอเราออกจากรีเลย์ไปแล้ว นะครับเราก็มาเช็คกันที่หลอดไฟเนี่ยจำนวนวัตต์มันเท่ากันหรือไม่หลอดมีหลอดใดหลอดหนึ่งขาดหรือไม่ในระบบไฟเลี้ยวนะ ถ้าขาดหลอดหนึ่งนะครับรถบางรุ่นมันไม่ยอมกระพริบเลยมันจะติดแช่ค้างนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปทำการไล่ตรวจเช็คตามที่ผมได้แนะนำนะครับเออเออเออฮอนฮอนฮอนพี่น้อง อู้ฮอนไว้เถอะ <laughs> นะครับเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ